สวัสดีน้องๆด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยใน BEDE HD นะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามพี่หน่อยละกันนะครับผมก็อ่า เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่พาไปหาเงินในเซิร์ฟเวอร์พี่นะครับผมเห็นน้องๆหลายๆคนบอกว่าพี่บอล หาเงินอยู่ไหนครับไม่มีเลยทับ จี พี เอส อะไรไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะน้องๆเขาต้องเข้าใจนะครับผมยังไม่มีอะไรเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะอ่า พยายามพัฒนาเซิร์ฟเวอร์พี่ให้มันดูน่าเล่นขึ้นนะครับผมก็มีให้มันง่ายง่ายขึ้นนะ ตอนนี้มันยังไม่มี จี พี เอส นะครับมีอยู่แต่มันจะไม่มีงานที่แบบว่ามันน่าจะมีอยู่นะนะครับผมแต่มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะเราเล่นทนทนเล่นไปก่อนนะครับผมก็เปิดเซิร์ฟให้เล่นกันไปก่อน นะครับผมก็อนาคตข้างหน้าก็น่าจะมีการปรับปรุงให้มันน่าเล่นขึ้นนะครับผม นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาอ่าขนกัญชากันนะครับผมเป็นรอบละห้าร้อยบาทเลย นะรอบละห้าบาทร้อยละห้าบาทเฉย รอบละร้อย รอบละห้าร้อยบาทนะ น่าจะห้าร้อยบาทนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็ยังไม่มี จี พี เอส บอกนะครับผมตำแหน่งนะครับ เพราะ งานผิดกฎหมายพี่จะไม่เอาเข้านะน้องๆก็อ่ามาตามพี่เลย นะครับผมมาตามพี่เลยนะครับผม นี่แล้วก็อ่า ตอนนี้นะครับผมอ่าไม่มีเงินนะครับในเซิร์ฟเวอร์พี่นะครับไม่มีเงินนะครับเบิกอ่าเบิกอาวุธไม่ได้นะครับเบิกอ่ารถไม่ได้แล้วก็เวลาตายอย่างนี้นะครับผมก็จะโดนหักหักเงินนะครับผมเพราะ เซิร์ฟเวอร์พี่ต้องใช้เงินอย่างเดียวนะครับผมก็ อ่าสาย ดี เอ็ม นะครับผม ถ้าเราไม่มีเงินนะครับเราจะโดนติดลบนะเวลาเราตายเราเวลาเราไปยิงกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าพี่ก็น่าจะแบบว่าพัฒนาไปหลายๆอย่างนะเพื่อให้มันน่าเล่นขึ้นนะแล้วก็งานอาชีพตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเลยนะครับผม ก็มีอ่าสวนส้มแล้วก็อะไรนี่แหละประมาณนี้แหละครับยังไม่มีอะไรมากมายนะครับผม แล้วก็คำสั่งยังพิมพ์อยู่นะครับเป็นคำสั่งที่พิมพ์ยังไม่ไม่มีแบบกด N นะนะครับผมเราก็พิมพ์เอาเรามาถึงจุดนี้แล้วก็เราก็พิมพ์เอานะครับผม W E E D นะครับผม ตอนนี้พี่แพ็คแล้วพี่ขดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ งานไอไอที่พี่พามาเนี่ยมันเป็นงานผิดกฎหมายแต่ในระบบมันยังไม่มีระบบอ่าระบบติดดาวนะครับผมก็ โคตรโคตร โคตรจ้าบเลยนะครับผมเซิร์ฟพี่นะครับผมยังไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ทนเล่นไปก่อนนะฮะ อ่าตอนนี้พี่แพ็คแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเอ้ยนี่เราขดแล้วอันนี้เรามาแพ็คนะครับผมแพ็คก็อ่า กดทับนะครับผม กดทับ P W อ่า P W E E D นะครับผมอ่ามันจะแพ็คประมาณนี้นะครับ อ่าแพ็คกัญชานะครับผม นะฮะ น้องอยากได้เยอะก็พิมพ์เยอะนะครับ พับไปเยอะเลยนะครับผม เอ้ย นะเดี๋ยวพิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเต็มแล้วนะครับ น้องๆก็ อ่า เดี๋ยวพี่จะลองแบบว่าลองมาพิมพ์ดูดิว่ามันจะขึ้นยังไงนะครับ อืม ไม่ได้วะ มันเต็มแล้วอะ เดี๋ยวเราไป อ่า ขายกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปขายกัน ไม่มีบอกใน จี พี เอส นะครับ น้องๆ แล้วก็ อ่า ยัง ยังต้อง จำความ อ่า จำทางเอานะฮะ ไม่งั้นก็มาตามพี่ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบิกเบิกรถก่อน ไอ้ระบบเบิกรถนี้ก็ อ่า เบิกได้นะครับ แต่พี่เป็นแอดมินนะครับ ไม่ ไม่เสียตังค์นะครับผม อ่า น้องๆก็เบิกได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปแล้วลง ลงเขาก่อน เดี๋ยวมันจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็น อ่า ขายกัญชานะครับ แต่ละมันจะ มันจะเป็นเงินแดงนะครับผม แล้วไอ้เงินแดงนะครับ มันยังไม่มีโชว์ให้เราดูนะครับ ว่าเราได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะเอาระบบนั้นเข้ามานะครับผม อีกไม่นาน ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับผม อ่า เห็นแต่คำสั่งนะครับผม เดี๋ยวลงขี่รถลงไปเลย จู้ฮู้ โอเคนะสวยไหมตัวเกมนี้นะครับ น้องๆอยากได้ก็ อ่า ไปโหลดมาแล้วพี่ลงไว้ให้แล้วนะครับ ล่าสุดเลย นะ แล้วมาถึงนี้แล้วก็ อ่า กด ทับตามคำสั่งเลยนะครับผม อ่า ตามคำสั่งเลยนะครับ S อ่า E L L โอ้ย ไม่ยังไม่ขึ้นว่ะ W E ลืมไปเลย คำนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็กดทับไปเลยนะครับ เราก็จะได้เงินแดง เห็นไหม มันยังเงินเงินแดงยังไม่โชว์นะครับผม ก็ยังไม่มีระบบ เงินแดงยังไม่เข้ามานะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปฟอกเงินกันนะครับผม อีกจุดหนึ่งนะ เพื่อเอาเงินแดงเป็นเงินเขียว นะ เราก็จะได้เงินเขียวเลยทีเดียวนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขี่รถเข้าไปเลย เดี๋ยวออกจากจุดๆนี้ก่อนนะครับ น้องๆ อ่า ขี่ตามพี่มาเลยนะ ตอนนี้ระบบพี่มันยังแบบว่ายังไม่มีอะไรมากมายนะครับ เราก็ ต้องจำจำทางเอานะครับ ใครที่อยากเล่นเซิร์ฟพี่ก็ต้องเซียนจริงๆใน จี ที เอ นะ ขี่ไปเลย ก็มันจะอยู่ประมาณข้างหน้าเรานี่แหละนะฮะ จุดฟอกเงินแดง นะครับผม โอ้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 สวยไหมพี่ว่าสวยอยู่นะตัวเกมนี้ อ่าพูดนอกเรื่องหน่อยสวยอยู่ครับผมตัวเกมนี้นะฮะ ที่ไอตัวเกมที่พี่แจกก็คือแบบไม่มี อี เอ็น บี นะ น้องๆอยากได้ อี เอ็น บี ก็ไปเอา อี เอ็น บี ล่าสุดของพี่มาใส่เลยนะครับผมก็จะเห็นก้อนเมฆชัดขึ้นแล้วก็เห็นอ่าพระจันทร์นะตอนเช้าใช่ไหมสวยไหมนะผมก็จะเห็นชัดขึ้นนะฮะไอที่พี่ไม่เอาลงก็คืออ่าบางคนน้องๆสเปคมือถือไม่แรงนะครับผมก็กลัวแลกนะครับแล้วก็เด้งนะครับผมโอเคเรามาจุดนี้แล้วก็กดฟอกเงินแดงกดฟอกเงินแดงปึ๊บพิมพ์ภาษาไทยนะครับผมฟอกเงินแดงเขียนภาษาไทยเลยกดทับก่อนแล้วก็กดฟอกเงินแดงนะครับผมกดฟอกเงินแดงปึ๊บอ่าเฮ้ยยังไม่ขึ้นปะขึ้นมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเงินเพิ่มแล้วเห็นไหมน้องๆอ่าเงินเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะพิมพ์คำสั่งดูนะครับผมเวลาเราจะกดเมนูนะก็กดทับแล้วก็ inv นะเวลาเราจะกดเมนู inv ทับอ่าทับ inv นะผมก็จะได้เงินมาแล้วก็เบิกอาวุธแล้วพี่จะลองเบิกมีดสั้นดูอ่ามันจะเบิกไหมได้ไหมอ่าอ่าเห็นไหมแต่ถ้าเป็นของน้องน้องจะแบบเสียตังค์นะครับห้าร้อยบาทเพราะพี่เป็นแอดมินไงมันไม่มีไม่เสียตังค์เบิกได้นะฮะแต่เป็นถ้าเป็นน้องๆก็จะอ่าเสียตังค์นะครับผมก็มีปืนมีอะไรหลายๆอย่างนะนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยแหละเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย